เราไปต่อกันที่คุณปิยพัฒน์ก่อนนะครับมีคุณปิยพัฒน์สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังออกอากาศกับทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะคุณปิยพัฒน์ต้องการจะปรึกษากรณีเปลี่ยนชื่อคนดูแลคนพิการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
คือมอบอำนาจดำเนินการแทนได้หรือไม่หมายถึงเปลี่ยนชื่อคนดูแลคนดูแลเนี่ย
ค่ะ อ่าเปลี่ยนชื่อคนดูแลอ่าหมายถึงว่า
คนคนพิการเนี่ยเขาจะมีชื่อคนดูแลอยู่อยู่ด้านใต้ในบัตรคนพิการ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ครับ แล้วทีนี้
แต่ทีนี้คืออ่าลูกชายจะไปเปลี่ยนเป็นอ่าไปไปเปลี่ยนให้แม่อะค่ะอย่างเงี้ยได้ไหมคะโดยที่แม่ไม่ได้ไปเองแต่ว่าลูกชายไปทำให้อย่างเงี้ยค่ะ
ใครเป็นคนพิการ
อ่าพ่อค่ะ
พ่อคุณพ่อนะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อก็คือคุณคุณอะไรคุณดาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดาวพรหมทิมเป็นคนพิการนะแล้วแต่เดิมเนี่ยใครเป็นคนดูแลชื่อ
ถูกต้องค่ะ จากค่ะ อ่าชื่อเดิมทีหลังบัตรนี่จะเป็นของน้องสาวเป็นน้องสาวค่ะ
ชื่อชื่อน้องสาวเป็นเป็นคนดูแลใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วที่ที่คุณปิยพัฒน์อยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนครับ
อ่าจังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลยนะทีนี้เนี่ยโดยโดยกระบวนการแล้วเนี่ยโดยกระบวนการนะเขาต้อง
ค่ะ
นำบัตรคนพิการไปต้องเอาคนพิการไปด้วยนะครับแล้วก็ไปแจ้ง
อ๋อ
แจ้งที่ แจ้งที่ทาง เจ้าหน้าที่นะอ่ะเดี๋ยวไปที่ไปที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะ คุณออนอุมาแสงกล้านะครับเจ้าหน้าที่สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สวัสดีครับคุณออนอุมาครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังออกอากาศกับอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับคือคุณปิยพัฒน์ขอปรึกษาหน่อยคุณพ่อคุณพ่อดาว
ค่ะ
พรหม
ใช่ค่ะ
พรหมทิมนะอายุเจ็ดสิบปีเป็นคนพิการแต่ว่าชื่อคนที่ดูแลเนี่ยเป็นชื่อน้องสาว
ใช่ค่ะ ค่ะ น้องสาว
นะก็คือลูกสาวเป็นลูกเป็นชื่อของลูกสาวคุณพ่อนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องการจะเปลี่ยนจากน้องสาวเป็นชื่อของคุณแม่
แม่ใช่
นะคุณแม่เป็นผู้ดูแลเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับคุณอนุมา
โดยที่
เขาอยู่ที่จังหวัดเลยครับ
อ่าสักครู่นะคะ
คุณปิยพัฒน์ คุณปิยพัฒน์ครับ
อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขั้นตอนการแนะนำนะอ่า
ครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็คือว่ายื่นคำร้องขอเปลี่ยนชื่อที่สำนักงานเขตอำเภอ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะ
คุณปิยพัฒน์อยู่อำเภออะไร
เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อผู้ดูแลผู้พิการถูกต้องไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ สำนักงานเขตอยู่ตรงไหนนะคะของจังหวัดเลย
ไม่ไม่คุณปิยพัฒน์อยู่อยู่ที่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดเลยแต่หนูอ๋อ
คุณพ่อ อำเภอเมือง
อ่าอยู่อยู่อยู่ที่อำเภออ่าปากชมค่ะ
เอออยู่ที่อำเภอนะอันดับแรกคือเอาอำเภออำเภอปักธงนะ
ค่ะแต่เรามาทำที่ในตัวของอำเภอเมืองได้ไหมคะคือเราสะดวกที่อำเภอเมือง
อ่ะถ้ามีการเปลี่ยนชื่อนะให้ให้ติดต่อไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมไปยื่นแก้ไขข้อมูลนะจะมีในส่วนของศูนย์บริการคนพิการในพื้นที่นะหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
อ๋อ
อืม
จังหวัดได้เลยนะ
ดี
อันนี้เธออยู่จังหวัดไหนคะ
อ๋อโอเค
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยค่ะอยู่ตรงไหนของ
จังหวัดเลยนะคะต้องติดต่อไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดเลยนะคะ
ต้องพาพาคนพิการไปด้วยใช่ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ถ้าผู้พิการอ่าเขาสะดวกที่จะเดินทางไปด้วยไหม
ครับ
อ๋อไม่มาค่ะมาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่สะดวกนั่งรถเข็น
ถ้าไม่ ถ้าไม่สะดวกนะอาจจะมีในส่วนของหนังสือที่เป็นผู้มอบอำนาจนะคะผู้ที่ ที่จะเปลี่ยนชื่อค่ะดำเนินการด้วยตนเอง
อืม
อ๋อต้องมีหนังสือมอบอำนาจใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทางนี้จังหวัดเลยใช่ไหมเดี๋ยวหนูจะให้ติดต่อไปที่
แต่ถ้าเป็น ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดเลย
ค่ะค่ะ ค่ะโอเคโอเค
เพื่อสอบถามกรณีการเปลี่ยนชื่อนะ
ครับ
จ้ะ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 
สะดวกที่จะจดเบอร์ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
เอาเอาเบอร์เลยค่ะ
ใช่ค่ะจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ
สักครู่นะคะ จังหวัดเลยนะอ่าเบอร์ติดต่อนะคะศูนย์สี่สอง
ค่ะ ค่ะ ศูนย์สี่สอง
แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
สามหกสามค่ะ
สามหกสามอ่ะโอเค
ค่ะขออนุญาตทวนนะคะ
เป็นเบอร์สำนักงานเลยนะคะ
ศูนย์สี่สองแปดหนึ่งห้าสามหกสามค่ะติดต่อวันเวลาราชการนะคะ
จ้ะจ้ะ ค่ะค่ะ จ้ะจ้ะโอเคโอเค
ได้ค่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เอกสาร เอกสารที่จะไปนำไปก็คือบัตรคนพิการของคุณพ่อ
ค่ะ
แล้วก็ใบมอบอำนาจใช่ไหมครับใบมอบอำนาจของคุณ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
พ่อแล้วก็
ค่ะ
คนที่จะคนที่จะไปไปเป็นผู้ดูแลต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
อาจจะ
อ๋อ
ตัวตัว
มีการถ่ายสำเนาไปด้วยก็ดีนะ
ตัวตัวคนที่ต้องไปต้องไปด้วยนะใช่ไหม
ค่ะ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 
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าคุณแม่ต้องไปด้วย
ทั้งนี้ถ้าเป็นกรณีนี้นะถ้าเกรงว่าอาจจะข้อมูลที่ที่ให้ไปอาจจะ
อ๋อ
จะเป็นข้อมูลที่บ้างเล็กน้อยนะอยากให้ลองโทรไปสอบถามกับทาง
ค่ะ
ใช่
สำนักงานพัฒนาสังคมก่อนเดินทางเ
ได้ได้
ได้ครับ
พื่อตรวจสอบว่าเอกสารที่เราเตรียมไปนะครบไหม
ได้ได้
ครับ
เป็นการเดินทางที่ไม่เสียเวลาด้วย
จ้ะจ้ะ
ได้ครับ
โอเคโอเค
ขอบคุณคุณอนุ
จ้ะ
ได้ค่ะ
มาแสนกล้านะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะคะขอบคุณทั้งสองที่เลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณปิยพัฒน์ คุณปิยพัฒน์ครับคุณปิยพัฒน์
จ้ะ
กรุณาให้คะแนนความพึงพอใจในการให้บริการตั้งแต่หนึ่ง
เตรียมข้อมูลที่ ที่ตามคุณอนุมาบอกนะคุณคือถ้าคุณพ่อถ้าคุณพ่อไปได้เนี่ยสะดวกมากเลย ถ้าคุณพ่อไปไม่ได้ก็
ค่ะ
มอบอำนาจไปนะครับแต่ว่าคุณแม่ต้องไป
จ้ะจ้ะ
ทีนี้คุณแม่ต้องต้องถือบัตรประจำตัวประชาชน
จ้ะจ้ะ
แล้วก็เตรียมไว้หน่อยเถอะเผื่อไว้สำเนาทะเบียนบ้าน
จ้ะจ้ะโอเค
นะเตรียมไปเลยอุปกรณ์ที่พร้อมเลยของคุณพ่อไปด้วยเราก็เตรียมให้เรียบร้อย
จ้ะ
แล้วก็ไปยื่นที่พัฒนาสังคมและความช่วยเหลือของมนุษย์ที่จังหวัดเลยนะเรียบร้อยเลยเขาเปลี่ยนให้และรอรับได้เลยนะ
จ้ะ โอเคโอเคโอเค จ้ะจ้ะ โอเคขอบคุณค่ะจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตามนี้นะครับ ดำเนินการไปที่เรียบร้อยแล้วแจ้งกลับมานะครับ
จ้าจ้ะจ้ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องราวที่ทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการดำเนินรายการประจำวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับและวันนี้ผู้โชคดีนะครับนี่บอกเลยกระบอกน้ำเก็บความเย็นได้ความร้อนก็ได้คือคุณพนิดาจารุธรรมยานนะครับนะนี่เขาเป็นผู้โชคดีโดยการเสนอข้อคิดเห็นต่างๆผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันมีสิทธิ์ได้เหมือนกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะฮะทางสำนัก สำนักงบประมาณ ขอบคุณทางผู้ที่สนับสนุนการผลิตรายการนะครับกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และขอบคุณนะครับพี่เป้ธัญพรปองทองด้านซ้ายมือที่เป็นล่ามภาษามือขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมพจน์โพสีและก็ทีมงานอาสามาช่วยเพื่อคนพิการลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ